รู้หรือไม่ ปลาปักเป้า เป็นเจ้าตัวกลมที่พองตัวได้ไม่ใช่เพราะอยากน่ารัก แต่เป็นกลไกเอาตัวรอดขั้นสุด ปลาปักเป้าจะพองตัวก็ต่อเมื่อรู้สึกถูกคุกคาม มันจะกลืนน้ำหรืออากาศในปริมาณมหาศาลเข้าไปในกระเพาะที่ยืดหยุ่นมาก จนตัวบวมกลมเป็นลูกบอลทำให้ผู้ล่ากัดไม่ถนัด และดูใหญ่เกินกว่าจะกลืนทั้งตัว แต่ความโหดจริงๆ ไม่ใช่การพองตัว แต่คือพิษเตโตรโดท็อกซิน ที่แรงกว่าไซยาไนด์หลายร้อยเท่า พิษนี้อยู่ตามผิวหนัง ตับ และอวัยวะภายในบางส่วน แม้แต่สัตว์นักล่าหลายชนิดยังสยองเมื่อเจอปลาปักเป้า แม้จะดูเป็นสัตว์ที่เต็มไปด้วยอันตราย แต่ปลาปักเป้าก็มีด้านอ่อนโยนซ่อนอยู่เหมือนกัน บางสายพันธุ์เป็นศิลปินใต้น้ำ สร้างลวดลายทรงเลขาคณิตคล้ายวงทรายที่สวยงามสุดๆ เพื่อดึงดูดคู่ผสมพันธุ์ เป็นหนึ่งในพฤติกรรมโรแมนติกที่สุดในโลกปลาเลยก็ว่าได้